ต้องเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติแล้วเพียงแต่ว่าหมอบัญชาเนี่ยได้เอาประสบการณ์อันนี้ไปแลกเปลี่ยนทั่วโลกเราจะมาฟังจากหมอบัญชาว่าระบบต่างๆของของต่างประเทศกับระบบของไทยที่คุณหมอได้ไปแลกเปลี่ยนไปเรียนรู้กันมาเนี่ยคุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงมีประสบการณ์อะไรที่จะมาแชร์กับพี่น้องบ้างเรียนเชิญคุณหมอค่ะ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่นี่ด้วยนะครับผมต้องเรียนว่าผมนี่ ร้างราไปจากงานเรื่องภัยพิบัตินานเพราะว่ายอมรับสภาพแล้วว่าภัยมันหยุดยั้งเขาไม่ได้หรอก <laughs> เพราะโลกมันเป็นอย่างนี้ ยิ่งอาจารย์บอกว่ามนุษย์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะใช่ไหมเพิ่มขึ้นมาเป็นจากพันล้านเป็นหกเจ็ดแปดเก้าพันล้านแล้วหกเจ็ดแปดเก้าพันล้านทุกคนต้องการมีรถคนละคันนะฮะ <laughs> รถคันแรกทุกคนต้องการมีหมดและทรัพยากรมันมีไม่พอ ในเมื่อมันมีไม่พอผมเลยเข้าวัดดีกว่า <laughs> แล้วทุกวันนี้เนี่ยผมห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไปอยู่วัดแล้วขณะที่ทางคุณไมตรีชวนมานี่ผมก็อยู่กับองค์ดาไลลามะ กำลังสนทนาธรรมกับท่านอยู่ก็ถามว่าบทเรียนของผมเนี่ยอาจจะล้าไปหน่อยนะแต่ก็จะพยายามนะครับผมขอเรียนอย่างนี้ว่า แม้ธรรมชาติมันจะเกินกำลังแล้วเราใช้กันมาจากเดิมเราคิดว่าเอาชนะได้ตอนนี้เราจำยอมแต่ก็ไม่ได้หมายว่าเราต้องยอมให้เป็นไปตามนั้นใช่ไหมครับเรามีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะสู้เพื่ออยู่ได้ แต่อยู่ขนาดไหนถ้าหากว่า ไม่ตกลงปลงใจยินยอมกันก็เหมือนกับที่ปีที่แล้วทะเลาะกันเกือบตายในเรื่องน้ำเรื่องท่านะครับน้ำท่วมเนี่ยทะเลาะกันทุกระดับเนาะนักวิชาการก็เถียงกัน <laughs> ในรัฐบาลก็เถียงกันนะครับพวกเราที่อยู่บ้านติดกันก็เถียงกันนะครับอาจารย์เสรีต้องไป ไปช่วยบางจุดด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เถียงหรือให้เถียงน้อยลงนะครับ ในประสบการณ์ของผมที่ผมจะนำมามานำเรียนเนี่ยก็อาจจะ ล้าหลังไปสักนิดหนึ่งเพียงแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วผมถูกตามไป ไปสัมมนาที่วอชิงตันนะครับกับ โดยสถาบันวูดโรว์วิลสันนะครับซึ่งเขาเชิญผู้ประสบภัยและผู้เกี่ยวข้องกับภัยทั้งหลายเนี่ยเน้นภาคชุมชนภาคประชาชนเนี่ยไปถกกันหน่อยนะครับว่าแล้วทางออกมันคืออะไรนะครับ FEMA ซึ่งเป็นตัว A ในเรื่องของการจัดการภัยพิบัติโลกก็บอกว่าเขากำลังปรับแผนใหม่หมดทั้งขบวนนะครับมีผมเรียนนิดนะฮะต้องเรียนว่าภัยเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้พอยิ่งฟังมาตอนนี้เราพูดแต่อภิมหาภัย ความจริงภัยมันมีสองแบบใช่ไหมหนึ่งภัยใหญ่อันที่สองภัยเล็กภัยน้อยเดินออกไปเนี่ยอาจจะถูกรถชนตายก็ได้ นะครับหรือแม้กระทั่งเรามาอยู่สสสเอาใจสสหน่อยท่านก็ยังสูบบุหรี่อยู่อันนั้นก็เป็นภัยภัยเล็กภัยน้อยไปดูตัวเลขจริงๆอัตราความสูญเสียและการตายนะไม่ว่าจากการตายการประกันตามที่บอกเนี่ยสูญเสียเพราะไอ้เหล้าบุหรี่หรือเพราะรถชนกันหรือแทงกันทิ่มกันเนี่ยมากกว่า <laughs> ใช่ไหมครับแต่มันไม่ ไม่ดราม่านะอาจารย์นะ มันไม่ดราม่ามันไม่คึกคักมันไม่วุ้นะฮะทำอะไรต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องมองว่าภัยมันมีทั้งสองอย่างคือภัยใหญ่กับภัยน้อย แล้วภัยน้อยภัยใหญ่ที่พอเรามาดูภัยใหญ่ภัยใหญ่เนี่ยฟังทั้งสองท่านแล้วเนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวท่านจะลืมไป มันมีตั้งแต่หนึ่งภัยพิบัติอันยิ่งใหญ่จากธรรมชาติ แต่ยังมีภัยอีกภัยผมเป็นหมอคือภัยจากโรคภัยนี่ก็เรื่องใหญ่นะครับมันมากันอย่างไม่รู้จะไปยังไง ตอนนี้เวลาเขาคุยถึงเรื่องภัยที่ผมไปเนี่ยเขาเอาตัวแทนมาจากทั้งพวกภัยธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ภัยจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ภัยจากมนุษย์ทะเลาะกันเองฆ่ากันเองมาจากบอสเนียมาจากบุรุนดีมาจากรวันดาคือดินแดนที่ฆ่ากันนะครับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันอะไรกันเนี่ยก็มาคุยกัน สุดท้ายอีกภัยหนึ่งที่กำลังจะมาคือภัยพวกพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยนะพวกไอทีทั้งหลายซึ่งเราก็ไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคลื่นไฟอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับดังนั้นวันนี้เราคงมาถอยกลับมาสู่ที่ภัยเรื่องภัยธรรมชาติในเวลาแปดปีเนี่ยนะครับ อันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุกท่านคงจำได้นะผมผมเองไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเข้าไปถึงก็ตายแล้วนี่อะไรกันนอนตายกันอยู่ระเนระนาดเน่าอืดเต็มไปหมดทั้งทุกเพศทุกวัยทุกชาตินะทุกชนชั้นนะครับนี่เหตุการณ์ที่อย่างเนี้ยอย่างกรณีนี้ทุกคนจำได้ใช่ไหมภาพของครอบครัวแสนหวานนะอาจารย์ปริชาติอาจารย์โฉนะฮะอาจารย์ปริชาติน้องๆเนี่ยอยากไปหาสวรรค์สักครั้งหนึ่งบอกพี่น้องทุกคนพ่อแม่บอกว่าทุกคนต้องมารียูเนียน ถ้าใครบอกงี้เลยน้องสาวอาจารย์ปริชาติบอกพ่อแม่และพี่น้องบอกว่าใครไม่มาจะเสียใจไปตลอดชีวิตนี่บอกงี้เลยนะ แล้วสุดท้ายอาจารย์ปริชาติคนเดียวไม่ไปก็เลยเสียใจตลอดชีวิตคนอื่นเขาจบเลย ไม่ต้องเสียใจเพราะตายหมด นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่านี่คือภาพที่เราเห็นเมื่อแปดปีที่แล้วเมื่อเกิดสึนามิเราสรุปเมื่อครบสามปีคือปี สองพัน สองห้าห้าศูนย์เราสรุปกันเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ใช่ไหมครับนะยังเป็นอย่างนี้อยู่เมื่อเกิดภัยจุดสีแดงอันไหนไฮไลท์ขึ้นมาคนก็ไปรุมลงไป อันไหนไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาไม่เซ็กซี่ผมใช้คำนี้นะไม่เซ็กซี่พอพี่สรยุทธ์ก็ไม่ไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็อยู่ชายมีช่องสามอยู่ด้วยขอโทษนะฮะนะก็อยู่ชายขอบถูกทิ้งไว้อันไหนอาจารย์เสรีไปมันก็ป๊อปขึ้นมาอันไหนอาจารย์เสรีไม่ไปก็เงียบนะครับนี่คือปรากฏการณ์ยังเกิดขึ้นและการจัดการของเรายังเป็นงี้แม้จะมีปอพอปูพรมอยู่เต็มพื้นที่ก็ยังเอาไม่ได้นะครับ มีความพยายามทั้งโลกมีความพยายามว่ามันต้องมีตัวกลางจะเห็นว่าท่านคนที่อยู่ในตัวกลางใช่ไหมครับที่จะเข้ามา organize เชื่อมข้างบนเชื่อมข้างล่างและต่อทั้งระบบเรื่องของการดูแลภัยแต่ก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับทั้งโลกเนี่ย นะฮะ ในประเทศไทย เราสรุปได้นะครับว่าในประเทศไทยเรามีบทเรียนอยู่เก้าเรื่อง นะครับซึ่งผมคิดว่าเท่าที่ไปคุยกันในโลกเนี่ยนะครับบางประเทศบางเรื่องแข็งบางเรื่องอ่อนก็อยู่ในประมาณนี้นะครับอันที่หนึ่งคือเราไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยจดจำน้ำเค็มเนี่ยผมบอกว่าอยู่ไม่ได้หรอกตรงนั้นน่ะ พวกน้ำเค็มก็บอกก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนอ่ะใช่ไหมก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนอ่ะก็จะขออยู่ต่อผมเคยไปที่ฮิโลที่ฮาวาย ฮาวายตอนสึนามิครั้งแรกเข้าครั้งแรกเขาก็ยืนยันอยู่ที่เดิมรออีกสามสิบปี นะฮะเข้าครั้งที่สองทุกคนมีข้อยุติอพยพหมด น้ำเค็มก็อาจต้องรออีกสักสองสามรอบ นี่ผมพูดตรงไปตรงมานะหรือ หรืออุบลนะฮะป่าบูมป่าทำผมก็ไม่รู้ท่านก็สู้กันต่อไปแต่สู้แล้วต้องตระหนักว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำ แล้วใครคือผู้รับชะตากรรม รัฐเหรอ ผู้ว่าเหรอ ท่านเหรอ ท่านนะฮะแล้วท่านต้องตัดสินใจเองว่าเฮ้ยบทเรียนทั้งหลายเราจะว่ายังไง ประเทศไทย Incident Command System ผมว่ายังไม่ไหวเลย นะอาจารย์เสรีนะ ปีที่แล้วชัดเจนว่าระบบมันรวนหมดเลยนะครับแล้วไม่รู้จะทำยังไงเพราะระบบบัญชาคือระดับชาวบ้านต้องรวมตัวกันลุกขึ้นมาทำแต่เราทำโดยลำพังไม่ได้เพราะเรื่องมันใหญ่ ใช่ไหมครับระบบศูนย์กลางเนี่ยตอนนี้ยังยังอ่อนมาก อ่อนจริงๆนะครับจากสึนามิเละเทะแล้วก็มาน้ำท่วมคราวที่แล้วก็เห็นอยู่ย้ายไปย้ายมารวนเรจนสุดท้ายใครจัดการตัวเองได้คนนั้นตั้งตัวได้ นะครับ ประเทศไทยเนี่ยดีเรื่องของการดูแลเรื่องภัยพิบัติเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับคนเจ็บไข้ไม่ให้ตายตายแล้วช่วยเนี่ยอันนี้ประเทศไทยสอบผ่านดีที่สุดนะครับ นอกนั้นเนี่ยจุดเด่นของประเทศไทยคือยัง fundraising ได้อย่างมหาศาล สึนามิคราวตอนน้ำท่วมผมไม่รู้ว่ารวมแล้วเท่าไหร่ผมเนี่ยตามรวมตอนสึนามิรัฐบาลได้รับบริจาคเงินไป หนึ่งพันหกร้อย ล้านสภากาชาดได้รับไป สองพัน ล้าน ไอ ที วี โดยเฉพาะช่องเดียวได้รับไป สามร้อย ล้าน เอส ซี จี กลุ่มเดียวรวมกันระดมกันไปตั้งแปดสิบล้านนะฮะโตโยต้า fundraising มาเลยสามสิบล้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยประกาศ หักเปอร์เซ็นต์จากกำไรทุกบริษัทในที่อยู่ในสมาคมเอามาเลยสองร้อยล้านเพื่อการนี้มันปีที่แล้วเนี่ยเพราะ fund ตอนนั้นสึนามิเนี่ย fundraising เนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นหรือสองหมื่นล้านที่ไม่นับจากต่างประเทศเข้ามาอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเอ่อเป็นกรณีศึกษาที่เงินภายในกับเงินภายนอกเป็นที่เลื่องลือนะครับว่าเงินภายในมาเยอะมากผมไปประชุมเนี่ยนะพวกจาก ไฮติจากที่ไหนปากีสถานเนี่ยพูดเรื่องเดียว นะบอกกับอเมริกาบอกกับทุกชาติบอกว่าคุณไม่ต้องพูดอะไรมากเอาเงินมาให้ฉันฉันจะจัดการเอง แล้วขณะเดียวกันก็บอกว่าแล้วสุดท้ายมันก็คอร์รัปชันกันอยู่ภายในประเทศเขาก็บ่นกันอย่างนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าข้อที่สี่ประเทศไทยเนี่ยชัดอันที่ห้าอันนี้ต้องรบกวนอาจารย์ทั้งหลายอยู่มหาลัยนะครับตอนสึนามิเราตามไปศึกษาพบว่า academic ไม่มีอะไรเลย หลังจากเกิดภัยพิบัติเนี่ยเราเราคาดหวังนักวิชาการนะ academic ไม่มีอะไรเลย ผมตามไปดูที่มหิดลตามไปดูที่เกษตรตามไปดูที่มอ ตอนสึนามิพบว่าทุกมหาวิทยาลัยทำโปรเจกต์โปรเจกต์ละประมาณพันล้าน ไม่ได้รับ funding สักบาทเดียว ได้รับมาเป็นเรือนแสนเรือนล้าน สุดท้ายทุกอาจารย์ก็แยกตัวไป รับทำงานให้กับบางองค์กรที่มีเงินใหญ่ โดยเฉพาะกระทรวงทบวงกรมไทย แล้วก็จ้างกัน เสร็จแล้วมันก็ออกไปยังไงก็ไม่รู้เพราะตอนนี้เนี่ยภาควิชาการที่จะออกมาเรื่องของการจัดการยังไม่แข็งนะครับ ถัดไปเนี่ยผมขอ นะสุดท้ายข้อที่เก้าทุกคนบอกว่านะฮะข้อแปดข้อเก้านี่สำคัญนะครับข้อแปดข้อเก้าก็คือว่ามันต้องไปไกลกว่าแค่บำบัดทุกข์แล้วก็บรรเทาทุกข์แล้วก็ช่วยเหลือฟื้นฟู มันต้องไปยาวแล้วสุดท้ายก็คือ ต้องให้ชุมชนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะผู้มีความเสี่ยงอ่ะลุกขึ้นมาจัดการตัวเองอันนี้เป็นบทเรียนที่เราได้ตอนตอนที่เราสรุปนะครับแล้วก็อันนี้ลองดูบทเรียนในประเทศไทยก่อนนะครับบทเรียนในประเทศไทยเนี่ยถ้าลองดูภาพภาพนี้จะสำคัญมากเลยนะครับ ซ้ายมือของทุกท่านเนี่ยก็คือภาพบท ปฏิบัติการว่าด้วยการเตรียมความพร้อมตรงกลางเนี่ยคือปฏิบัติการเมื่อเกิดภัยแล้วก็ขวามือเนี่ยปฏิบัติการหลังผ่านภัยไประยะหนึ่งแล้วก็จะพบว่าในประเทศไทยเราก็ลุยกันตรงกลางหลังจากนั้นก็ลืมแล้วก็ละเลยก่อนหน้าไม่ทำกันมีการทำกันมากท่านจะเห็นนะถ้าเป็นสีม่วงๆเนี่ยหมายถึงองค์กรของราชการองค์กรราชการเนี่ยก็จะทำไซส์เนี่ยหมายถึงทำมากทำน้อยนะครับองค์กรราชการเนี่ยจะทำเตรียมการและตอนเกิดภัยแต่องค์กรพวก เอ็น จี โอ เนี่ยนะครับจะมาทำตอนเกิดภัยตอนเตรียมไม่ค่อยทำแล้วก็ตอนท้ายก็ทำบ้างนะครับแต่องค์กรชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ชาวบ้านท่านจะเห็นที่เป็นสีเหลือบๆนะฮะ ตรงนี้องค์กรชุมชนพวกสีเหลือบๆพวกนี้นะครับ นะฮะพวกนี้เนี่ยก็จะเมื่อเกิดภัยทำแล้วก็อยากทำนะอยากทำยาวแต่สายป่านไม่พอ นะฮะสายป่านไม่พอไม่มีตังค์ไม่มีกำลังต้องรีบไปทำมาหากินแล้วต้องเลี้ยงลูกอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็มีองค์กรต่างประเทศท่านเห็นสีฟ้าวงสีฟ้านะครับองค์กรต่างประเทศองค์กรต่างประเทศเนี่ยเขาพยายามทำยาวแต่เขาไม่สามารถดูแลพื้นที่กว้างได้ สุดท้ายที่เป็นสีน้ำเงินคือภาคธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยภาคธุรกิจรวมตัวขึ้นมาเล่นเรื่องนี้ก็ไม่น้อยฉะนั้นภาพทั้งหมดเนี่ยท่านจะเห็นว่า สถานการณ์ผมคิดว่าน้ำท่วมก็ประมาณนี้ยังเป็นประมาณนี้อยู่รูปแบบก็ยังเป็นอย่างนี้นะครับมีบางองค์กรพยายามทำตั้งแต่ระดับบนจนถึงระดับล่างระดับก่อนหรือถึงระดับหลังท่านจะเห็นรูปที่เป็นวงคล้ายๆวงแหวนของดาวเสาร์อันนั้นก็คือพวกที่พยายามอย่างนี้ชุมชนไทยเนี่ยพยายามปล้ำแต่แค่นี้นะครับ ผมอยู่เซฟอันดามันตอนสามปีนั้นก็ทำได้ขนาดนั้นผมก็สุดแล้วน้องๆทำกันต่อผมเข้าวัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือโมเดลที่เป็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ ทีนี้ อันนี้บทเรียนของน้ำเค็มซึ่งอยู่ในเล่มเล็กแล้วนะครับแล้วไมตรีเข้าไปปรับปรุงใหม่ผมขอผ่านนะครับ ผมอยากจะให้ดูอันนี้ซึ่งสำคัญผมคิดว่าสำคัญแล้วเมื่อนำไปไปนำเสนอที่วุโรวิลสันเขาบอกเฮ้ยเรื่องนี้ก็ต้องดูกันอาจารย์อาจจะช่วยกันต่อได้คือถ้าลองดูนะครับการจัดการภัยพิบัติเนี่ยเขาพูดกันว่าก่อนระหว่างและหลังใช่ไหมครับถ้าดูตามนี้ก็คือ เขาถามว่าก่อนเกิดภัยเนี่ยต้องทำอะไรบ้างขอขออภัยนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องการตระหนักรู้แล้วก็ลดแล้วก็เตรียมพร้อมอันนี้ต้องทำพอเกิดภัยแล้วเอาละ ช่วยฉุกเฉินแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ relief recovery นะครับก็คือหลังเกิดภัยมันมีสาม สามระยะนะครับของการจัดการภัยพิบัติแต่ในระบบที่เป็นจริงในประเทศไทยแล้วผมไม่รู้ที่อื่นแต่ที่เราสรุปกันเนี่ยตอนที่เราเวิร์กช็อปกันหลายครั้งเนี่ยนะครับเราพบว่าไม่มีองค์กรไหนอ่ะคือตอนนี้ไม่รู้นะปภก็จะพอบอกทุกคนกาชาดก็บอกต้อง community base community base ทุกคนบอกชุมชนต้องทำสุดท้ายวันหนึ่งนะพวกญี่ปุ่นเข้ามานั่งคุยอยู่เขาบอกว่าเอ๊ะแล้วรัฐบาลเก็บภาษีเราไปไม่ใช่หรอ ทำไมรัฐบาลไม่ทำว่านี่นี่เขาแย่นะเขาแย่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องแบ่งบทบาทกันทำผมขออนุญาตแบ่งเป็นรูปคล้ายๆรูปโลกแล้วมีสามเลเวลเลเวลที่หนึ่งระดับศูนย์กลางซึ่งต้องดู วางแผนวาง Incident Command บัญชาเหตุการณ์คลี่คลายแล้วอัดงบเข้าไปเอานักวิชาการมาทำให้มันเป็นที่ยุติไม่ใช่ข้างล่างเขาถกเถียงกันวุ่นวายใช่ไหมครับแล้วก็ให้แนวออกไปให้แนวออกไปนะครับนั่นก็คือระดับศูนย์กลางนะครับ ระดับพื้นที่ทุกท่านต้องลุกขึ้นทำน้ำท่วมน้ำอะไรเรื่องของแต่ละท่านแต่ละฝ่ายนะครับแต่ตรงกลางนี่แหละครับใครดีใครผมใช้คำว่าใครดีใครได้ด้วยประสบการณ์ขณะนี้นะเพราะพี่ใหญ่ข้างบนก็ยังไม่เข้าที่นะไอ้พวกเราข้างล่างก็ต้องใครดีใครได้น้ำเค็มเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เอาเรื่องแล้วก็ทำได้ดีเขาก็เลยได้ไปเยอะ โอ้ได้ไปเยอะเงินเข้าไปน้ำเค็มไปเท่าไหร่ นะครับเอาไปแล้วทิ้งซะบ้างเท่าไหร่ผมไม่บอก <laughs> นะครับแต่ที่ทำออกมาดีก็โอเคไงแต่หลายพื้นที่มันหายหมดอ่ะนะครับ นั้นในตรงกลางเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ดูทำเป็นสีไว้นะครับ ตัวกลางเนี่ยภาครัฐผมว่าเราก็ยังต้องคำนึงถึงตัวกลางที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับจะมีอยู่สี่ sector ท่านต้องหาให้เจอนะครับอันที่หนึ่งคือกัลยาณมิตรที่เป็นรัฐบาลและท้องถิ่นก็ต้องเกาะให้ได้น้ำเค็มแรกเริ่มจับมือกับอบตไม่ได้เพราะแย่งกัน เขาไม่กล้าพูดนะครับแย่งกัน แย่งกันนะครับแต่สุดท้ายก็พยายามเพราะยังไงต้องพึ่งเขาอ่ะทะเลาะเขาไม่ได้ ใช่ป่ะเขาก็พยายามพยายามกับรัฐบาลผู้ว่า มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะเปลี่ยนเขาก็ต้องพยายามฝืนทนไม่งั้นคือกำลังหลักใช่ไหมถ้าถ้าเสียกำลังนี้เราก็ตายอ่ะถูกทิ้งอ่ะอันที่สองคือ เอ็น จี โอ กับพวก Social Enterprise เนี่ยผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่เข้าใจว่าบทเรียนของน้ำเค็มรู้สึกว่ากลุ่มนี้เป็นมิตรสนิทที่ไว้วางใจ ถ้าไปอ่านบทเรียนเขาบอกว่าเขาวางใจตอนที่บอกว่าเขาตัดสินใจมาตั้งแคมป์อยู่ที่บางม่วงแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไง มีคนสองคนนะฮะที่ให้พรเขากลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มพวกนี้นะครับกับคุณจำนงบอกเท่าไหร่เท่ากันต้องการอะไรจัดส่งไปให้เต็นท์ส่งไปให้สองร้อยหลังไม่รู้ไม่รู้จักกันมาก่อน ใส่ให้นายอำเภอไปบอกนายอำเภอไปบอกรถทหารนี่ผมจำได้ไปบอกรถทหารขอมาเกรดที่หน่อยทหารบอกไม่ได้ต้องรอส่วยเหลือสั่งการไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ต้องรอรายงานอีกอาทิตย์นึงมั้งอันนี้ตายแล้วนี่ไปหานายอำเภอนายอำเภอบอกไม่เป็นไรที่ของราชการประชาชนเดือดร้อนยึดเลยนายอำเภอว่า ผมจำได้อย่างนั้นนะนายอำเภอบอกยึดเลยลุยเลยพี่น้อง นั้นท่านต้องหาให้เจอนะครับหาให้เจอนะครับอันที่สามเนี่ยตอนนี้ภาคธุรกิจในประเทศไทยเขามีระบบงาน ซี เอส อาร์ แข็งแรงมาก ท่านต้องดูแลเขานะ เขาจะมีพิถีพิถันจุกจิกมากมายแต่ เขามีเงินเยอะแล้วเขาให้แบบ คล่องกว่าภาครัฐเงื่อนไขน้อยกว่า แต่เขาบางทีก็เงื่อนไขก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องหาให้เจอนะบทเรียนของน้ำเค็มนะครับที่ผมไปเห็นผมตอนแรกผมไม่เคยทำงานกับเขาผมไปนั่งดูเขา ใครมาเยี่ยมเขาจดชื่อหมดนะ จดชื่อจดนามสกุลจดเบอร์โทรจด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 ผมถามว่าเก็บไปทำไมเก็บไว้ทวง เข้าใจใช่ไหมคุณเคยมามาบอกว่าอยากจะช่วยตอนนี้เรานึกไม่ออกงั้นขอเอาไว้ก่อนแล้วไอ้พวกนี้ก็ตั้งหน่วยหน่วยโทรตามโทรตามโทรจิกเราจะทำนี่คุณเอามาหน่อยเราทำนี่เอามาหน่อยเราจะทำนี่เอามาหน่อยแล้วมันก็เลยได้ตังค์เรื่อยๆไงพวกเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยจดไม่ค่อยจำใช่ไหมนั่งรอแล้วก็นั่งบ่นบ่นเสร็จแล้วก็ต่อว่าซ้ำโกรธกันหมด นะสุดท้ายคือนานาชาตินะผมคิดว่าอันนี้คืออันนึงแต่มีระบบสำคัญที่ผมทำเป็นตัวสีน้ำเงินแล้วก็จุดสีเหลือง ผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็น missing แล้วก็ ไม่ไม่จัดการถ้าประเทศไทยมีการระบบการจัดการระบบอาสาสมัครที่ดีที่ไม่ใช่เฉพาะอปพรอปพรเราก็มีข้อจำกัด เราต้องมีอาสาสมัครกลางสสสพยายามก็ไม่เกิด ที่อาสาสมัครอยู่ตรงไหนผมไปคุยกับปอเต็กตึงไปคุยกับร่วมกตัญญูไปคุยหมดนะฮะรวมทั้งคุณสมบัติไอ้หนูริงอ่ะนะไปตั้งศูนย์ volunteer เนี่ยนะครับ มันไม่เป็นที่เป็นทางสักทีมันก็ ผมว่าถ้าเราจัดระบบนี้ให้ดีเนี่ยเดี๋ยวนี้จะเสริมมากเลยพอเกิดเหตุเนี่ยทุกคน pop up คนไม่เกิดคนไม่ประสบภัยลุกขึ้นมาช่วยผู้ประสบภัยแล้วขับเคลื่อนนะ น้ำท่วมคราวที่แล้วก็ใช่ไหมแล้วประเทศอื่นไม่มี อันนี้เป็นจุดเด่นของประเทศไทยนะประเทศอื่นน้อยมากจีนก็มีบ้างแต่ประเทศอื่นๆเขาห้ามหมดที่แคทรีนาเข้าที่นิวออร์ลีนก็มีคนจำนวนหนึ่งลุกมาทำงานอาสาสมัครแล้วก็กลายเป็น case study ที่ดีเพราะฉะนั้นผมว่าอาสาสมัครเนี่ยแข็งอันที่สองระบบสื่อสาร ที่ประเทศไทยเราภาครัฐทำได้ระดับหนึ่งภาคเอกชนก็ลุกขึ้นมาเพราะมันสร้างภาพลักษณ์ดีมากนะครับอีกอันนึงคือภาควิชาการที่อ่อนมากผมคิดว่าสามกลุ่มเนี่ยนะครับถ้าช่วยขับเคลื่อนแล้วช่วยกันทำโครงสร้างนี้ให้ดีมันน่าจะไปได้นะครับผมผมคิดว่าภาพรวมที่เห็นเนี่ยเป็นอย่างนี้ ที่ไปสรุปกันมาเนี่ย เขาก็บอกว่าคือตอนนี้เนี่ยแต่ละประเทศก็บริบทก็ต่างกันอย่างประเทศที่รวมศูนย์ใหญ่ เขาก็บอกเขาต้องรื้อระบบศูนย์กลางมาเป็นระบบกระจายตัว นะครับอย่างเช่นอเมริกาเช่นนอร์เวย์อะไรเงี้ยนอร์เวย์เนี่ยพูดอย่างนี้เลยนะบอกว่าระบบภัยพิบัติมันเปลี่ยนหมดแล้ว เพราะว่าสึนามิไม่ได้เข้าที่นอร์เวย์แต่ประชากรนอร์เวย์ ตายครั้งใหญ่ที่สุดในโลกตายที่เขาหลัก แล้วศูนย์จัดการภัยพิบัติเขาอยู่ตรงไหนหรือเปล่านอร์เวย์อ่ะ ทันทีที่รู้ข่าวว่าเกิดภัยศูนย์จัดการภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างฉับพลันที่สนามบินนอร์เวย์เพื่อรอรับศพ ของคนนอร์เวย์ที่จะค่อยๆทยอยเข้ามาเพราะระบบการจัดการภัยพิบัติบางทีมันไม่เกิดขึ้นณพื้นที่นะแล้วไม่ได้เกิดณพื้นที่ที่เกิดภัยแล้วก็ความเสียหายก็ไม่ได้เกิดขึ้นในแผ่นดินของเราเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ภัยพิบัติตอนนี้มันข้ามขอบเขตมากนะครับส่วน โดยท่ามกลางแล้วเนี่ยเท่าที่ไปคุยเนี่ยนะครับประเทศอย่างพวกประเทศปากีพวกประเทศใหม่ๆพวกนี้เนี่ยระบบเขายังต้องขอเงิน เป็นหลัก แต่ประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆแล้ว พึ่งพาเงินกันเองได้เราพอมีและอันที่สองคือระบบอาสาสมัครเราแข็งแรงระบบภาคธุรกิจแข็งแรงมากระบบหนึ่งอาจารย์พูดถึงระบบประกันภัย ในประเทศไทยยังก็แม้จะมีแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่คือในโลกนี้ก็พยายามจะ move ความเสี่ยงทั้งหมดไปให้ ระบบประกันแล้วผู้เอาท่านหมู่บ้านไหนเสี่ยงภัยต้องไปซื้อประกันเอาเองรัฐบาลจะได้ทำน้อยลงเขาตั้งใจอย่างนั้นนะรัฐบาลจะต้องชดเชยน้อยลงนี่ในโลกเขาจะเทรนเข้าไปอย่างนั้น นั้นในประเทศไทยเนี่ยก็กำลัง เข้าใจว่ากำลังศึกษาอยู่ก็ทำได้ภาคธุรกิจหรือคนมีตังค์คนไม่มีตังค์ก็ไม่รู้ประกันยังไงก็ฝากหลักประกันทั้งหลายไว้กับศูนย์เตือนภัยกำลัง ผมขอนำขอนำเสนอเบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณหมอบัญชามากนะคะ